สวัสดีครับพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าเด้อ ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มาสวนพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกอยู่สวน เอาไปหมกจักหมกแลงนี่นะพี่น้อง มันสิได้บ่ โอ้ เห็นแต่ดอกน้อยๆ มันแหม มีอยู่เด้พี่น้อง มีดอกหนึ่ง เก็บเอาอยู่สวนอยู่เหง้าบักเงาะ ดึงขึ้นขามันที่ยาวๆ เห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง ขาเห็ดปวก อันนี้ก็ได้มาแน่แหละละ บางส่วนพี่น้องนี่ เก็บเอาอยู่ประตูทางเข้า นี่ดอกหนึ่ง เบิ่งขามัน ถ้าเห็ดปวกขามันสิยาวเด้อ ขยันเก็บก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันออกหม่องละดอกละใด เมื่อวานนี่ก็เก็บไปได้หลายอยู่ เอา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่ โอ้ ว่ามันแข็ง มันเฒ่าก่อนตัวนี้ นี่ดอกหนึ่ง อู้ กำลังเกิดพี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดปวกนี่ เอานี่ก่อน นี่มันเฒ่าแล้วนี่ ดึง อย่าขาด อย่าขาด ดึง ขึ้น ขึ้น อึ๊บ โอ้ นี่ อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ คอกงัวเจ้าของตัวนี่ บ่ไกลนี่ครับนี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ตุ่มดอกเห็ดปวกครับพี่น้อง นี่ ตุ่มเห็ดปวก โอ้ อยู่ลึกแท้เนาะอันนี้ โอ้ย อยู่กอหวาย เห็ดปวก เห็ดปวก เอา เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้อหมู่ใหญ่ๆ สิถ่ายเบิ่งเด้อ สะสม นะครับ มาพ้อเห็ดผึ้ง เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบนะครับ เท่าฝ่ามือ ครับพี่น้อง นี่กลับมาพ้ออีก อันนี้ผลงานนะครับ พอได้หมกอยู่ครับพี่น้อง นี่สองดอกอยู่ ตรงนี้มีอยู่สามดอกครับ กำลัง มันขึ้นอยู่จั่งซี้พี่น้อง อันนี้เห็ดปวกอ่อน อันนี้ ย่างเบิ่งนำไฮ่นำสวนพี่น้อง มาเลาะเบิ่งสวนนำนะครับ ฝนตก ลูกน้องบ่ได้กรีดยาง ย่างอ้อมมาเป็นชั่วโมงแล้วครับ ไหลลงมาแต่ทางพู้นละ ทางเทิง อ้อมลงมา เลาะเบิ่งสวนไปนำ เบิ่งเห็ดไปนำ ดอกสวยๆ เอา อันนี้ดอกอ่อน อึ๊บ โอ้ ขา อึ๊บ นี่ โอ้ย ขี้ดินหลายแท้เนาะ นี่พี่น้อง ได้แล้วครับ เห็ดปวก อ้าว มาเบิ่งผลงานกัน พี่น้อง จะเอาไปหมกใส่ไข่มื้อนี้ ใส่ตอลูกตอนำ เอา จั่งติดตามผลงานกันครับ นี่ก็มาพ้อเห็ดปวก ปวกจิก ปวกจิก ปวกตาบเนาะครับเนาะ ปวกใหญ่ ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ งามๆ พี่น้อง อึบ อ้อ นี่ ครับพี่น้อง ก็มาพบอีกหมู่หนึ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกพี่น้อง เบิ่งเด้อ ที่มาของคำว่าเห็ดปวกนะครับ มันเกิดอยู่จอมปลวก เห็ดปวก อุ๊ย เอาพี่น้อง กำลังเกิด ครับ นี่ก็ผลงานเนาะครับเนาะ ได้มาแล้วนะครับ เอามาให้แม่ล้างนะครับ สิหมกใส่ต่ออาหารแลงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งมันสิหน้าตาออกมาเป็นจั่งใดเด้อพี่น้อง เห็ดปวกสามชนิด เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกน้อย มีสู่อย่างสู่แนวเอาโลด ได้จักสามหมกอยู่บ่แม่ เมนูของแซ่บ ปิ้งปลานิลพร้อม
สองหมก
ได้สองหมกเนาะ